สาวกปลาหมึกต้องถูกใจสิ่งนี้
เอ็นแก้วเฮ้ยตัวหนึ่งอ่ะมีแค่สองเส้น
อุ้ยอยากกินอ่ะจริงตัวหนึ่งมีน้อย
แสดงว่าถ้าใครที่ได้ลองอันนี้ถือว่า
เข้าขั้นแล้วนะ expert แล้ว
เข้าขั้นแล้วค่ะ
เจ๊หนิงคะ
ค่ะ
ขอเหมาเลยไหมคะขอเหมาเลยไหมคะ ไป แวะไปเอาของข้างล่างสาวกปลาหมึกต้องถูกใจสิ่งนี้เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแม่ค้าเขาบอกมาว่ามันดีแล้วมันก็ราคาดีเหมาะกับช่วงนี้มากก็เลยขับรถจากบ้านมาหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่มารับค่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วนะ
ค่าน้ำมันน่าจะมีสามร้อยทางด่วนอีกสองร้อย
อ่าแต่ว่าค่าปลาหมึก
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทโอเคคุ้มคุ้มคุ้มดูออกวันนี้เรามาจะทำเมนูยิ่งใหญ่ก็คือหมึกย่างนั่นแหละแต่ว่าเราค้นพบสิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนึ่ง
อ่าก็คือว่าถ้าใครติดตามช่องเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนชอบกินปลาหมึกย่างมากแล้วเขาบอกว่ามันมีส่วนหนึ่งเว้ยที่มันอร่อยและราคาถูกราคาดีคือเคี้ยวไปเนี่ยกรุบกรุบกรุบเลยแต่ว่าเป็นส่วนที่คนอ่ะไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยอยากกินกันนั่นก็คือหนังหมึก
เพราะว่าหน้าตา
เขาเรียกว่าส่วนลับๆโมยังไม่รู้เลยว่ามันคือยังไงเว้ยแต่ว่าแม่ค้าบอกว่าส่วนลับๆที่ถูกลืมส่วนเนี้ยมันอร่อยมาก
มันเป็นส่วนที่กรึบกรึบ
ก็ไม่มีคนเลยค่ะเงียบมาก เงียบมากไม่มีคนแต่ถึงจะไม่มีคนยังไงเราก็ต้อง social distancing แล้วก็ protect ตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
พกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลา โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเอาหนังหมึกค่ะ
ค่ะ ได้เลยจ้า
แต่ว่าก่อนเอาหนังหมึกขอสั่งกินกลับบ้านได้ปะ
ได้เลย
เฮ้ยอันนี้น่ากินมากเลย
กำลังหิวพอดี
เอ็นแก้วเฮ้ย
อุ้ยอยากกินอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้คืออะไรอะคะ
อะ ปลาหมึกมีเอ็นด้วยหรอเอ็นปลาหมึกเป็นยังไงหว่าลักษณะของมันจะเป็นชิ้นที่ดูแข็งแข็งใสๆมีทั้งแบบเอ็นติดเนื้อและเอ็นล้วนๆ เวลาย่างออกมาแล้วจะกรอบแบบกรุบๆอร่อยชัวร์รับประกัน
อันนั้นคือเอ็นเอ็นปลาหมึกค่ะเอ็นแก้วเขาเรียกว่าเอ็นแก้ว
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
มันจะเป็นช่วงตรงเนี้ยมันคือเอ็นแก้วมันจะอยู่ข้างในลงไปอีกชั้นหนึ่ง
โอ้ my god เอ็นแก้วปลาหมึกพี่หนิงคะหมึกนี่ต้องตัวใหญ่ขนาดไหนคะเนี่ย
อันเนี้ยมันจะเป็นของหมึกที่ตัวใหญ่ประมาณตัวหนึ่งประมาณสองถึงสามโลค่ะ
โห
อันเนี้ยเขาจะเลาะเอาเนื้อส่งโรงงาน
อ๋อ
อ่าเอาเฉพาะส่วนตัวมันเนี่ยค่ะ
ต้องลองลองมา
ลองครับ
ลอง
สี่ไม้นะ
ผลไม้ไปเลย
โอเค
ค่ะ
อ่ะมันมันจะเป็นเหมือนอย่างนี้อีกแล้วนะทุกคนที่ตั้งใจมาอันหนึ่งแล้วอันหนึ่งเราจะได้อันหนึ่งกลับไป
ครั้งที่แล้วเราก็จะมาเอาหมึกยักษ์สุดท้ายแล้วก็จบที่ตรงนี้ อือหือ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวดูตอนชุบชุบน้ำจิ้มนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายก่อนช้า
โอ้ my god สีสันน่ะเข้าใจคำว่าสีสันปะ
สดใส
โอ้ โอ้ตาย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  เป็นไงบ้างคะหนูมาถ่ายรอบนึง
วิธีทำ หุยลูกค้าตามมาเยอะมากเลยค่ะ บอกว่าดูเพจน้องโมมาดูเพจน้องโมมา
จริงเหรอ จริงเหรอ
แล้วก็ไม่ได้แค่ตามมานะ คือกินเหมือนที่น้องโมกินด้วย
จริงเหรอ
คือน้องโมกินอะไรก็คือลูกค้าก็เอาตามนั้นเลย
เอ้ย แล้วแล้วเอฟ
<laughs> ใช่
ซีหนูน่ารักไหม
น่ารักทุกคนเลย แล้วก็แบบว่าเป็นแบบว่ารุ่นแบบว่าเด็กๆก็
อืม
จริงเหรอ
เยอะนะ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นอย่างเงี้ยตาม
อ๋อวัยรุ่นวัยรุ่นวัยวัยเดียวกับหนู
ใช่ตาม ใช่ตามน้องโมเยอะมาก
อ่า เสร็จแล้วเอ็นแก้วของเรา ราดน้ำจิ้มชิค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  โอ้ยน่ากิน
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ปีกวิเวก
อืม
มาชิมแบบว่าตรงต้นลม เนี่ยเรากินหมึกเอ็นแก้วติดทะเลเลยนะคะดูทะเลค่ะ
เป็นไงทะเล
ทะเลของจริง
ริมทะเลเลยค่ะนี่น้ำจิ้มหอมมากเลยอันดับหนึ่งก่อนอะ ชิมแล้วนะนี่
กำลังหิวพอดี
เอ็นแก้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันคืออะไรอะคะ
อุ้ยอยากกิน
มันกรึบกว่าแมงกะพรุนอีกว่ะ
จริงเหรอ
มันคล้ายแมงกะพรุนแต่มันกรึบกว่าแมงกะพรุนอะ
แล้วเอ็นข้อไก่อ่ะ
เอ็นข้อไก่มันจะต้องเคี้ยวแรงแต่เนี้ยมันคือกระกระปะกระปะกระปะนึกออกปะ
อ่า กระเปาะกระเปาะ
คือแมงกะพรุนมันจะกรุบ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 
อืม
อันนี้มันกระกระกระปะปะ
กรอบ
อือหือ อือหือ
เสียงอย่างกรอบ
โคตรได้
คือน้ำจิ้มมันแซ่บมากเผ็ดมีความหวานความเปรี้ยวความเผ็ด แล้วเอ็นแก้วอ่ะคือมันกรอบกรุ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 บแบบอร่อยมากหยุดกินไม่ได้ อือหือ อร่อยมากอ่ะให้ชิม
อืม ดูไม้นะครับ
อร่อยมาก
เป็นไง
อร่อยป่ะ
อร่อยมาก
ต้องเบิ้ลอ่ะ
ต้องเบิ้ล
เจ๊หนิงคะ
ค่ะ
ขอเหมาเลยไหมคะ
ได้เลยเหมาเลยเหมาเลยใช่ไหม
อร่อยมาก เหมาเลยนี่ไม่กี่ไม้คะเนี่ย
เจหนิงบอกว่าอยู่ในรังอ่ะอีกร้อยไม้นะ
มีเยอะมากค่ะถ้าจะเหมาจริงเอา
จริงเหรอ จริงเหรอ แต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกใช่ไหม
อ๋อ โอ้โห
วันนี้คือเนื้อหมึกอะไรไม่กินแล้วนะ
อ่าไม่ต้องเหลือ
วันนี้วันนี้หนูอาจจะไม่สั่งพวกคอหมึกคออะไรอย่างเงี้ยเว้นเน้นวันนี้เน้นอันนี้ก่อน
ได้ค่ะได้
แล้วเดี๋ยว
จะได้จะได้คนรู้จักเยอะด้วยค่ะ
อ่า
เพราะว่า เพราะว่าส่วนใหญ่คนอ่ะจะกินแบบว่า basic basic ก็คือพวกอย่างนี้
อ่า
อ่าอย่างนี้
อ๋ออันนี้คือขั้น advance ใช่ไหม
advance ค่ะ advance อันนี้ต้องแบบว่าสายหมึกจริงๆเลยถึงจะรู้จัก
นี่เรียกว่าเมนูลับ
อ๋อเป็น
แสดงว่าน้องโมนี่เข้าขั้นแล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าคนที่ไม่ใช่สายหมึกจริงๆอ่ะจะไม่ค่อยกินอะไรที่มันแปลกๆไปจากตัวไปจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าถ้าใครนี่ได้ลองอันนี้ถือว่า
อ๋อ
เข้าขั้นแล้วนะ expert แล้ว
เข้าขั้นแล้วค่ะบรรลุแล้วค่ะ
เรากำลังจะเป็น
กูรู
Expert
expert กูรูด้านหมึก
ด้านหมึก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อือหือ
ทั้งหมดกี่ไม้คะเนี่ยเท่าไหร่คะเนี่ย
ทั้งหมดสิบหก
ยี่สิบ สิบหก
สิบหกใช่ไหม
สิบหกไม้
สิบหกไม้ค่ะ
แล้วก็ซื้อหนังหมึกด้วยค่ะโลนึง
ได้เลยจ้า
แต่แต่ว่าเราเก็บหนังหมึกไว้ทำคลิปหน้าถ้าใครอยากดูต้องกดไลค์เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเขาบอกว่ามันเป็นส่วนที่ลึกล้ำกว่าเอ็นแก้วอีก
ใช่
ใช่
ใช่ ในมือทุกคนนี่หมึกเต็มไม้เต็มมือหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินบนรถกันเนี่ย
แกรู้ป่ะเราลืมเอาถุงผ้ากันมาอีกแล้ว
เออใช่
ต้องขอโทษ
ไม่แต่ถุงผ้ามันไม่ได้มันร้อน
มันใส่
ใส่อันนี้ไม่
ร้อน
มันใส่นี้ไม่ได้
ได้
ใช่
เออ
เฮ้ยเรากินแถวนี้กันปะ ถ้าเราอยู่ในรถอ่ะ
เออถ้าเราอยู่ในรถเราต้องใส่แมส
ใช่เรากินตรงนี้กันไหม
เออ
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
เปิดตี
ที่โล่งมากเลยค่ะ
ไม่มีใครเลยอ่ะอันนี้เป็นที่
บอกมีใคร
ไว้
โมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะชิมปลาหมึกในวันนี้ไง
อ่า
โคตรรวย
เอ้ยอันนี้อันนี้คือเดี๋ยวเราจะไปทำหนังหมึกคลิปต่อไปต้องกดไลค์ให้ถึงสักกี่ไลค์ดีอ่ะเอาเป็นว่าตามตามความพอใจของทุกคนละกันส่งแรงกำลังใจมา
กี่ได้ดี
อ่า
อ่า
นี่โมอยากชิมอันนี้ ที่มันเป็นจิ้มหวานอย่างเดียว
อืม
อร่อยใช่ไหมอร่อย
กิน ปากเขา
โอ้โห damage
นี่ lightsaber
เป็นสิ่งที่ดูดีมาก
ว้าว
เจดดาบเจได
ไป
ห
อื
ื
ม
มน้องควรกินอย่างนี้หนึ่งไม้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งไม้เพื่อตัดกันไปตัดกันมา
ใช่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
นี่นะคะทุกคน นี่มันส่วน แบบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมา อือหือ
อร่อยเครียด
อร่อย
อร่อยจนเครียด
มาร้านเจ๊หนิงไม่เคยผิดหวัง
อืม
อืม
มันคือกระดูกอ่อนดีๆที่มันไม่แข็งเท่ากระดูกอ่อนอะ
ใช่
ถ้าใครชอบกินกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยห้ามพลาดเลย
แล้วคือเคี้ยวง่ายกว่ากระดูกอ่อน
มันเต็มปากเต็มคำ
อืม
หรือว่ามันเป็นส่วนของหมึกตัวใหญ่ตัวหนึ่งอ่ะมีแค่สองเส้นมันเลยทำให้แบบอาจจะหายากด้วยแล้วก็กินยากด้วยแล้วเป็น
จริงตัวหนึ่งมีน้อย
rare item เป็นเป็นส่วนลับจริงๆของ
อืม
อืม
ปลาหมึก
เออรับจริงว่ะ
เออนี่รักจริง
แล้วน้ำหนักอ่ะตัวหนึ่งอ่ะไม่ถึงขีดนึกออกปะคือมันมันเบามากกว่าเขาจะสะสมขายได้หนึ่งโลคือเขาต้อง
เออว่ะ
ต้องลอกกี่ตัว
เออใช่
มันก็เลยเป็นส่วนที่หายากอันนี้อะไรอ่ะ
เออ
ไข่
ขอชิมได้ไหม
เอาเลย
นี่ไข่มาแล้วยี่สิบบาทนะคะ
อืม
ไข่ปรุงรสเนี่ยดูดิ
ไข่ทำเองอ่ะ
อืม อร่อยปะ
อร่อย
อืม
มันเป็นความฝันที่อยากกินของที่กรุบๆเต็มปากขนาดนี้
อร่อยมากทุกคนคะคือพี่อมยิ้มเขามีเพจเล่นๆของเขาในจีเล่นๆเดี๋ยวให้เขาขายภายในสิบวิ
เออ
หนึ่งสองสามสิบเก้าแปด
ชื่อเก่งการกินนะครับ search เลยครับ มีแต่ของอร่อยไม่อร่อยเราไม่โพสต์ครับ
คุ้มมากเลยมาร้านเจ๊หนิงอ่ะ
อืม
หนึ่งชั่วโมง กับค่าค่าน้ำมันค่าทางด่วนเออคุ้ม
ผม
คุ้มต้องลอง
หรือว่าถ้าไปตลาดเราเจอจุดนี้ลองซื้อดู
จริง
ไม่ผิดหวังไปแล้วทุกคน คลิปหน้าเราซื้อมาแล้วให้ดูเบาๆให้ดูให้ดูแค่ถุง
ให้ดูแค่นี้
เออ เออ
มันคือส่วนลับที่ล้ำกว่าเอ็นแก้วอีกถ้าใครเป็นสาวกหมึกนะคะกดติดตามแล้วรอดูคลิปต่อไปถ้าดูใน YouTube กด subscribe ถ้าดูในเฟซกดไลค์เผื่อไว้เลยเราจะมีส่วนลับส่วนอื่นของหมึก
มาแน่
มาแน่แล้วบอกเลยเจนนิงบอกว่าอันนี้ลับกว่าอีกไปแล้วค่ะทุกคนไว้พรุ่งนี้มากินด้วยกันใหม่นะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
กด subscribe กดแชร์
กด กดกระดิ่ง
กลิงกลิง
กลิ้ง
กลิงกิงกิงกลิงกิงกิงเดี๋ยวเดี๋ยวทีมตัดก็หาเพลงมาใส่เอง
มาพรุ่งนี้มากินข้าวด้วยกันใหม่นะบ๊ายบาย
แอบรัก I think I fall in love with you and everything I do เพราะแอบรัก รักเธอจนในใจอยากรู้ ว่าเธอและคิดเหมือนกันบ้างไหม